สวัสดีครับ ผมนายกฤษณะสิริฐานครับ
สวัสดีครับ ผมศิริวัฒน์ พรเปียมครับ
วันนี้ผมจะมารีวิวการใช้งานเกี่ยวกับรถ Kotaka EV สำหรับผู้พิการนะครับ เราไม่มีขณะนี้เราไม่มีผู้พิการก็เลยให้เพื่อนผมเป็นผู้พิการแทน ทดสอบการขึ้นครับ รถเรามีที่ขึ้น มีไฮดรอลิกเป็นกระบอกลม แล้วก็มีคานสำหรับดึงตัวขึ้นนะครับ ข้างในรถมีอะไรบ้างครับ
ครับส่วนหลักการทำงานนะครับง่ายๆเลยครับ เรามีเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ D เดินหน้านะครับ เกียร์ P จอดครับ เกียร์ R ถอยหลังครับ ส่วนคันเร่งเราเป็นคันเร่งด้วยมือนะครับ มีเบรกมือเหมือนกันนะครับเบรก ครับส่วนระบบไฟนี่คือไฟหน้าครับ ปิดเปิดครับ นี่ไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวขวาครับ ตัวนี้คือสวิตช์ปิดเปิดครับ ส่วนตัวนี้เวลาเราขึ้นเนินเราสามารถล็อกตัวนี้ได้ครับ กันรถถลายหรือว่าการอุบัติเหตุครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ตัวนี้ครับ ตัวตัดระบบไฟฟ้าครับ กรณีไฟฟ้าลัดวงจร ครับ ชื่อเรียกก็คือ emergency นะครับ ตัวนี้ครับ หลักการทำงานมีดังนี้ครับ
สำหรับ รถเราก็จะมีไฟหรี่ ในตัวนะครับ มีไฟเลี้ยวไฟหรี่ในตัว มีไฟเป็น LED ด้านหน้า ด้านท้ายเป็นไฟ LED ไฟเบรก LED นะครับ แล้วก็มีไฟหรี่ LED เหมือนกัน รถเรา จะมีรีโมทอยู่ข้างใน เป็นรีโมทเกี่ยวกับการเปิดปิดทางขึ้นของผู้สำหรับผู้พิการนะครับ
C คือปิดครับ B คือ หยุดนะครับ ส่วน A คือเปิดครับ
ต่อจากนี้ไปเป็นการทดสอบการขับขี่รถ Kotaka EV สำหรับผู้พิการนะครับ เชิญทดสอบครับ
เดี๋ยวพี่ขอเบ้าหน่อยพี่
เหมือนเป็นสะพานค่ะ
โอเคขอความเร็วนิดนึง อ่า เราด้านข้างไว้นะ ไปพี่ตีข้างพี่ตีข้างนี้พี่ตีข้างนี้รถไปหน่อยครับเร็วกว่านี้นิดนึงครับไป ขอความเร็วกว่านี้หน่อยครับความเร็วความเร็ว โอเคครับดี ดีครับประมาณนี้กำลังสวยครับไปเรื่อยๆ พี่ไป ไล่ขึ้นไปเลยพี่ไล่ขึ้นไปเลยไล่ขึ้นไปเลยโอเค ด้านข้างนะประกบข้างนะไปดี ประกบข้างครับไป ดีครับ ดี พี่ปล่อยให้เขาวิ่งไปเลยเราชะลอพี่วิ่งไปเลยพี่วิ่งไปเลยพี่วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยพี่ไป เด็กพี่เราไปเอาข้างเอาเลย ดี ข้ามไป เอาตรงนี้ก่อนพี่ ตรงเลย ตรงนี้ก่อนเอาด้านข้างก่อน กำลังได้ โอเคพี่หาจังหวะข้ามได้เลยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ
ที่เราเห็นผู้พิการทั่วไปเลยนะครับเขาใช้ชีวิตก็ยากลำบากครับเขาพิการแล้วเขาก็ไม่มีความมั่นใจในการไปไหนมาไหนเขาต้องแบบไปเป็นภาระของคนอื่นให้คนอื่นช่วยยกซึ่งเราก็เลยคิดค้นรถคันนี้ขึ้นมาเพื่อลดปัญหาของผู้พิการช่วยเขาได้มากขึ้นครับ
คือไปไหนมาไหนมันจะยากลำบากคือไปได้ในระยะที่แบบสั้นๆไม่ไกลมากเพราะด้วยแบบด้วยรถด้วยทางด้วยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอมีอันนี้มาคือเราไปได้เกือบทุกที่เลยก็คือเขาให้ความสำคัญกับผู้พิการนะครับผมมองว่าในโลกเราตอนนี้เนาะคือมันยังไม่ได้มีความยอมรับอะไรมากมายเดินทางก็ลำบากเขาก็เลยแบบคิดค้นนวัตกรรมอันนี้ขึ้นมาเพื่อให้ไปได้ทุกที่โดยที่แบบเท่าเทียมกันเสมอกันเงี้ยครับ
รถคันนี้ชื่อ Kotaka EV ครับ เป็นรถสำหรับผู้พิการแนวคิดสร้างมาเพื่อให้ผู้พิการได้เดินทางอย่างสะดวกสบายมากขึ้นในการใช้ชีวิตของพวกเขานะครับลดโลกรวนไปในตัวด้วยครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า 100%
ไม่เติมเชื้อเพลิงเครื่องยนต์สันดาปครับมีการใช้พลังงานไฟฟ้ามาทดแทนครับรถคันนี้ไม่มีควันใช้แบตเตอรี่ลิเธียมครับสามารถชาร์จไฟบ้านได้ครับมีสมรรถนะดีไม่เป็นมลพิษต่อโลกและสิ่งแวดล้อมครับกลไกการทำงานนะครับเรามีไฮดรอลิกทางข้างหลังครับด้านหลังมีรีโมทให้ผู้พิการสามารถเปิดปิดได้ครับสามารถใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ
แล้วมีไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยว
เรามีราวจับสามารถทำให้ผู้พิการจับได้ตอนขึ้นและการทำงานเราก็มี1เกียร์ออโต้ครับคันเร่งเราเป็นคันเร่งไฟฟ้าบิดคันเร่งด้วยมือครับช่วงล่างเราก็จะเตี้ยครับไม่สูงไม่ลาดชันมากสามารถทำให้ผู้พิการรู้สึกเป็น safe zone ของผู้พิการครับ
จุดเด่นข้อดีของเขาคือผู้พิการสามารถช่วยเหลือตัวเองได้และเดินทางด้วยตัวเองได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้นครับ
อันดับแรกเราก็จะให้องค์ความรู้กับเด็กนะสอน ยานยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ให้เขาคิดและประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาต่างๆคือเราได้ให้การสนับสนุนคือพาน้องๆเนี่ยไปศึกษาจากแหล่งความรู้หรือแหล่งผู้ให้ข้อมูลเช่นสำหรับคนพิการอย่างเงี้ยน้องๆก็จะไปสัมภาษณ์ว่ามันมีปัญหาอย่างไรอะไรยังไงเด็กก็เอาปัญหาตรงนั้นมาสร้างผลงานตรงนี้ขึ้นมาและตอบสนองชุมชนจริงๆครับ
ในส่วนของการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้อาจารย์เขาได้ใช้เวลาช่วยเด็กพัฒนาทั้งเครื่องไม้เครื่องมือตลอดจนวัสดุอุปกรณ์ทางวิไลก็สนับสนุนงบประมาณในการที่จะได้รถยนต์ EV ตัวนี้เกิดขึ้นนะครับ
ผมคาดหวังให้ผู้พิการใช้คันนี้ได้ทุกคนครับ
ในอนาคตอาจจะมีการเผยแพร่ไปที่ต่างๆกับชุมชน
คิดว่าต่อยอดและพัฒนาได้ครับถ้ามีรัฐบาลทางเอกชนมาสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายครับทางวิทยาลัยทางอาจารย์สามารถพัฒนาได้ยิ่งขึ้นครับ
ก็ต้องขอบคุณบริษัทฟอร์ดนะครับสมาคมต่างๆที่มามีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาเด็กอาชีวะของเรามีพื้นที่ให้เด็กได้ครู ได้รับการพัฒนาครับขอบคุณมากครับ
ขาดไม่ได้เลยขอบคุณทางฟอร์ดครับที่มอบเงินสนับสนุนทางการศึกษา และขอบคุณด้วยครับที่มีโครงการดีๆให้คิดนวัตกรรมต่างๆ แก่นักศึกษาครับ